สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวกล่องของเล่นกันนะคะ ก็จะเป็นกล่องของเล่นราคา10 บาทนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยแล้วกัน นี่ มันมี5 บาทกับ10 บาทแต่5 บาทหมดเราก็เลยซื้อ10 บาทมานะคะ ซ้อนค่ะทุกคนนี่จะเป็นกล่องแบบนี้ให้อีกรอบหนึ่ง เราก็แกะกันเลย อยากใช้คัตเตอร์แกะ อุ้ย นะคะจะแกะด้วยคัตเตอร์ จะคุ้มไหมนะคะ โอ้ นี่ นะคะ อันนี้จะเป็นปืนที่เอาไว้ยิงอ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นลูกปืน จะลองเล่น นั่นยิงได้จริงค่ะ โอเค ก็ ปืนหนึ่งกระบอกกับ ลูกกระสุน2อัน แล้วก็เป็น เกมอะไรเนี่ย เศรษฐีเหรอ ใช่ปะ ลองแกะกัน แป๊บนึงนะ โอเคเลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวเดิน นะคะ นี่เป็นสีเหลืองอันแบบนี้อย่างนี้ เป็นสีเหลือง อุ้ยมองไม่เห็น นี่นะคะจะเป็นอีกรอบหนึ่งนะ สีเหลือง สีเขียว สีแดง ก็สีน้ำเงิน มี4ตัว แล้วก็มีอันนี้ให้ลูกทอยใช่ปะ ลูกเต๋า นี่นะคะ แล้วก็เป็นกระดาน จะเป็นแบบกระดาษนะ ไม่ใช่ดิ มันคืออะไรอ่ะ เนี่ย มันไม่น่าจะใช่ เกมเศรษฐี แต่มันน่าจะเป็นแบบอื่น ให้ยิงเหรอ เราจะลองเล่นกันดูนะ เราจะลองเชื่อมต่อกันดูว่าจะใช่ไหม อ๋อ มันน่าจะเป็นแบบให้ยิงให้โดนใช่ไหม แล้วก็ให้ตัวนี้เคลื่อนที่มา แบบนี้ เป็นแบบนี้ โอเค ก็ถือว่าคุ้มในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย